โอเคครับ เข้าสู่ในประเด็นของกลยุทธ์นะครับ ผมคงไปกันเร็วๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ผมว่าหัวข้อข่าวต่างๆเนี่ยทุกคนก็พอทราบกันหมดละนะครับว่าตลาดก็เหมือนกับ turn เป็น บวกปรับตัวเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆสินทรัพย์เสี่ยงก็มีการปรับตัวขึ้นตอบรับข่าวเรื่องของการเจรจาการค้าเฟสหนึ่งสมัยทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับ นั่นก็คือลดภาษีไปที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ลงไปเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับฝั่งจีนนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับฝั่งอเมริกาที่นำเข้าจากจีนนะครับ ผมไปดูกันใน เรื่องแรกก่อนนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพอเวลา สถานการณ์มันมีการปรับนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมองเลยนะครับ ก็คือเราวิเคราะห์ให้กับทุกคนดูนะครับ เรื่องแรกนะครับ ถ้าเราลองอิง โอเคครับ เรื่องแรกนะครับ ชาร์ตข้างบนเนี่ยนะครับ เป็นชาร์ตที่พยายามจะบ่งบอกว่าเศรษฐกิจของในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ มีโอกาสสูงที่จะเข้าสู่สภาวะ stagflation ถ้าไม่สามารถเจรจาอะไรได้เลย นะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัว ยู เอส average tariff นะครับ มันอยู่เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์ตบนก่อนนะครับ สีขาวนะครับ บนซ้ายก็คือ ยู เอส average tariff นะครับ คือก่อนหน้าเจรจาเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ย impact ต่อตัว จี ดี พี เนี่ย มันอยู่สูงเกือบเกือบลบ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ impact ต่อตัวเงินเฟ้อ หรือว่าตัว core พี ซี อี เนี่ย มันอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยว่าถ้า ยู เอส average tariff ปรับตัวขึ้นมานะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ อยู่ก่อนขึ้นนะครับ มันอยู่บริเวณประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะแล้ววิ่งทีหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก เอ้ย โทษที ขึ้นภาษี หกสิบ ประเทศทั่วโลก แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จีน ก็จะเป็นตามชาร์ตบนซ้าย นี่แหละมันเป็นสภาวะ stagflation ที่รู้สึกว่าภาวะนี้มันนอนมา แต่พอเมื่อวานนี้มีการตกลงกันเฟสแรก ภาษีของ ยู เอส average tariff ภาษีนะครับของของค่าเฉลี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่า ของค่าเฉลี่ยเนี่ย มันลงมาเนี่ยเพียงแค่คุณปรับจากของจีนเนี่ยลงมาจากกรอบบริเวณประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลงไปเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่าเฉลี่ยภาษีของทางสหรัฐอเมริกาอยู่ว่า ยู เอส average tariff เนี่ยจะลดลงมาเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามชาร์ต สี เหลืองซ้ายมือ นะครับ อันนี้ นะเพียงแค่คุณ pause ไป เก้าสิบ วัน แล้วกดลงมาเหลือเอ่อตัว rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าโอกาสของเงินเฟ้อเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นะครับ จากบริเวณประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ลงมาเหลือบริเวณประมาณ ศูนย์จุดแปด และ downside ของเศรษฐกิจก็หายไปครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย key take away ผมสรุปเลยนะ เพราะว่าวันนี้ผมขอสรุปเลยไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเนื้อหาละ การกระทำเมื่อวานนี้เป็นการกระทำที่ไม่ได้ลดแรงการเกิด recession แต่เป็นการลดแรงของการเกิด stagflation ซึ่งสภาวะตรงนี้เป็นสภาวะที่ทำให้มีโอกาส ที่การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนเจ็ดเนี่ย เราอาจจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรก ของปีนี้ นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเดือนหกซึ่งเดือนหกหรือเดือนมิถุนายนเนี่ยการประชุมเนี่ยจะมี dot plot นะครับซึ่งผมซึ่งซึ่งผมมองว่าคนจะไป bet ในเรื่อง rate cut ตั้งแต่ dot plot ของเดือนหกแล้วและอาจจะ cut ในเดือนเจ็ด ซึ่งภาพนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นจากเดิมโอกาสน้อยแต่ตอนนี้โอกาสเริ่มสูงขึ้นเพราะเงินเฟ้ออาจจะไม่ได้เด้งแรงเหมือนเดิม นี่คือ key takeaway แรกจากการที่เราวิเคราะห์จากเรื่องเมื่อวานนี้ก็คือลดโอกาสของการเกิด stagflation แต่ไม่ได้ลดโอกาสของการเกิด recession เพราะฉะนั้นเฟดมีโอกาสในการเริ่มเปิดทางลงของอัตราดอกเบี้ยใน dot plot เดือนหกและลดจริงๆอาจจะเป็นเดือนเจ็ดนี่คือ key takeaway แรก เรื่องที่สองผมมองว่าการเจรจาการค้าในรอบนี้ มันจะนำมาซึ่งประเทศอื่นๆแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่คิดนะ ว่าสหรัฐอเมริกาจะสามารถลดยอดขาดดุลการค้ากับจีนได้ ผมถือต่อให้ทุกคนจะเชื่อว่าเจรจาออกมาแล้วจะลดได้นะผมจะบอกว่าถ้าลดได้เนี่ยยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีวิธีการลดไปหลายวิธีแล้ว นะครับคุณลองดูสมัยทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ การเจรจาการค้าใช้เวลาประมาณสิบแปดเดือนตั้งแต่กลางเดือนสองพันสิบแปดจนไปถึงต้นปีสองพันยี่สิบ แล้วก็ commit กันไว้ว่าจีนจะซื้อสินค้าอเมริกา สองแสน ล้านเหรียญแต่ปรากฏว่าก็ทำได้แค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าโอเคซึ่งบางคนก็อาจจะบอกว่าโควิดแต่จบโควิดก็ไม่ฟื้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบการเจรจาที่เพิ่มไปก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ก็กดลงมาที่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหมเป็นบวกอยู่แล้วแต่ถามว่าจะลงไปต่ำกว่านี้ไหมอาจจะเป็น new norm เลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า tariff สมัยทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ที่เขาเจรจาได้ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่ได้เอาออกเลยนะ ยังคงค้างแบบนั้นทั้งสมัย สี่ ปีของโจไบเดนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็น สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงยาวก็เป็นไปได้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นบวกนะ แต่มันแค่เป็นลบน้อยกว่าตอนแรกเท่านั้นเอง นะครับซึ่งผมกำลังจะบอกว่าแต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีข้อดีคืออย่างนี้ถึงแม้เรามองว่าการเจรจาหรือการขาดดุลระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนที่เป็นเส้นสีแดงที่มันเยอะขึ้นมาเรื่อยๆประมาณสัก สองแสนหกหมื่น ล้านเหรียญจากหนึ่งล้านล้านเหรียญแล้วเนี่ย แต่มันมีมุมหนึ่งก็คือประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่จีน โดยเฉพาะญี่ปุ่นอินเดียเกาหลีเวียดนามไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ย อาจจะสามารถบรรลุข้อตกลงนับจากวันนี้เป็นต้นไปได้และนั่นแหละจะเป็นประเทศที่อเมริกาเขาเขาขี่ไง จีนเนี่ยอเมริกาไม่ได้ขี่แต่ประเทศอื่นๆเนี่ยอเมริกาเขาขี่พอเวลาเขาขี่เนี่ยทุกคนต้องไปเจรจา นะครับและผมบอกเลยนะว่าเมื่อวานนี้ถ้าคุณลอง to be fair นะมันยังไม่ได้เห็นเลยนะว่าจีนจะซื้ออะไร ยังไม่ได้เห็นเลยนะว่าจีนจะซื้อวงเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาเอาจีนเนี่ยเป็นต้นแบบ แต่ไอ้ประเทศอื่นๆเนี่ยต้องตามละ และสหรัฐอเมริกาจะสามารถลดยอดขาดดุลจากการเจรจาการค้าได้ ทุกประเทศยกเว้นจีน แต่จีนเป็นตัวเปิด จีนจะเป็นตัว calm down ตลาดหุ้นลง นะครับจะเป็นตัว calm down ความร้อนแรงของตลาดจะเป็นตัว calm down ของความกังวลลงและดึงหุ้นขึ้นก่อนแต่ในเชิงของเศรษฐกิจอ่ะจีนจะไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้ลดยอดขาดดุลแต่ประเทศอื่นๆเนี่ยจะเป็นตัวลดยอดขาดดุลซึ่งอันนี้มันจะเป็น sentiment ในการ re-rate ต่อ ผมลองกดให้กับทุกคนดูว่าเรามองย้อนกลับไปในช่วงประมาณสิบแปดเดือนตอนเจรจาการค้า ตลาดหุ้นโลกปรับตัวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมัยเฟสหนึ่งนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้มันจะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ นะครับนี่คือรันเวย์ของการปรับตัวขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองรอบนี้ยังไงผมมองว่าหนึ่งการเจรจาการค้าในเดือนพฤษภาคมยังไปต่อ แล้ว sentiment ยังดูดีต่อ นะครับ สำหรับการจัดพอร์ตการลงทุนในระยะสั้นๆผมแบ่งออกเป็นในฝั่งของตัวต่างประเทศก่อนแล้วผมมาดูที่ไทย นะครับสำหรับในตัวต่างประเทศเนี่ยแน่นอนครับสภาวะแบบนี้ก็ดูเป็นลักษณะของการผ่อนคลายซึ่งผมก็เชื่อว่า re-rating ของ พี อี หุ้นทั่วโลกเนี่ยคงเป็นลักษณะของการปรับขึ้นแล้วก็อาจจะไปมองอีกช็อตหนึ่งก็คือเป็นการลดความเสี่ยงเรื่อง stagflation ลงแล้วก็โอกาสของดอกเบี้ยของเฟดก็จะมีโอกาสในการลงเพราะฉะนั้นแหละแรลลี่รอบนี้อาจจะรันเวย์อาจจะแบบผมอาจจะมองว่ามันอาจจะแบบมีโอกาสในการไปต่อนะครับซึ่งถ้านับไปในแง่ของตัว core port เนี่ยนะครับกลุ่มที่เราจัดพอร์ตเนี่ยนะครับตัวยืนของเราตัวหลักเนี่ยเรายังมองเป็นลักษณะของตัว G Select ซึ่งเราก็ต้องแนะนำมาต่อต้องบอกว่าก่อนมีสงครามภาษีกับหลังมีสงครามภาษีเราไม่ได้นำให้ขายคือตอนที่มันลงอ่ะเราก็ไม่ได้นำให้ขายเพราะว่าเรา core port เนี่ยคือเราอยู่กับมันยาวๆเราไม่ได้มีการปรับไปปรับมานี่คือเป็นที่มาว่า G Select เป็น core port แล้วก็ ยู จี เป็น core port นะครับแต่ว่าในเชิงของตัว Satellite เนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าไม่ได้มีหุ้นสหรัฐอเมริกาเลยแล้วมาซื้อตรง เอส แอนด์ พี นะครับสมมุติเราอิงบน เอส แอนด์ พี บริเวณประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย เนี่ยค่อนข้างที่จะดูเสียเปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของตัวตลาดของตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเราประเมินแบบนี้นะครับเราประเมินว่า ถ้า core port มีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขายและ จี Select จริงๆเนี่ยเราแนะนำมาสักพักนึงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าลงไปดูในรายละเอียดรายตัวนะโทษทีแต่ว่าถ้าลงไปในรายละเอียดเนี่ยนะครับผมพบว่าตัวของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะเหมาะกับ Satellite บริเวณ เอส แอนด์ พี ตรง ห้าพันสี่ร้อย นั่นก็คือตรงกรอบ อี พี เอส บริเวณประมาณ สองร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบ และดูกรอบของตัว พี อี ที่ค่าเฉลี่ยบริเวณประมาณ ยี่สิบ เท่าโดยประมาณ นะครับเพราะว่าตอนนี้เล่นขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแต่ sentiment รวมกับตัว earning เนี่ยมันเหมือนมันดันต่ออเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย core port ยิงอยู่นะครับไม่ต้องขายถือต่อ แต่ตัว satellite port เนี่ยนะครับเรามีตัว ที ยู Fin อยู่แล้วก็คือในฝั่งตัว finance นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยวางอยู่แล้ว ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เรามีการออก Monthly Strategy ไปเนี่ยนะครับเราใส่ตัว เค ที China เพิ่มเติมขึ้นมานะอันนี้เป็น Core Satellite Port นะครับเออตัวทีอันนี้เป็น Satellite Port นะครับแล้วถามว่าในฝั่งของตัวจีนเนี่ยเรามองยังไงนะครับก็ถ้านับจากต้นทุนเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราแนะนำไป สมมุติว่าผมอิงบนตัว เอ็ม เอส ซี ไอ China นะครับผมคิดว่าต้องบอกก่อนนะว่าหุ้นจีนเนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่เฟส earning upgrade ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเขาเจรจาการค้ารอบนี้ได้นะครับผมดูเมื่อวานนี้กดดูคร่าวๆเนี่ย จี ดี พี เขามีโอกาสยืนอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเห็นการอัปเกรดนะที่ในช่วงที่ผ่านมาจีนก็โดน downgrade แรงมากไม่ต่างกับ อี พี เอส ของทางอเมริกา แต่รอบนี้รันเวย์ของการอัปเกรดเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้คอไอ้โทษทีมันอาจจะส่งผลให้หุ้น satellite ที่เราใส่ตัว เค ที China ไปเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือว่าตัว เอ็ม เอส ซี ไอ China มีโอกาสที่จะปรับตัวมากกว่าค่าเฉลี่ย สมมุตินะครับว่าเราลิงก์บนตัวค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยตัว เอ็ม เอส ซี ไอ China เนี่ยมันจะอยู่บริเวณกรอบที่ เจ็ดสิบหกจุดสอง นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับสมมุตินะครับว่าเราลิงก์บนในฝั่งของตัวอันนี้นะครับช่วงที่เราแนะนำมาในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเนี่ยนะครับรันเวย์รอบนี้นะครับผมคิดว่าเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะครับขึ้นไปที่เจ็ดสิบหกนะครับก็คือค่าเฉลี่ย แต่หุ้นจีนมีโอกาส rebound ไปที่กรอบบริเวณประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึงบวกหนึ่ง standard deviation ก็เป็นไปได้ ถ้าคุณเห็น earning upgrade ตอนนี้มันยังไม่เห็น earning upgrade เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าภูมิภาคของจีนเริ่มนิ่งขึ้นนะแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะเป็นบวกต่อจีน แต่อาจจะเป็นลบต่อบ้านเรานั่นก็คือ ถ้าประเทศอื่นในภูมิภาคบ้านเราเจรจาไม่ได้ แล้วจีนเจรจาได้อะจีนจะเป็นบวกเด่นเลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ domestic consumption government spending เอื้อเขา export เอื้อด้วยก็คือระบายของมาในบ้านเรา เพราะว่าบ้านเราขายของออกยาก ถ้าจีนลงไปเหลือเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบ้านเราเจรจาไม่ได้บ้านเราอยู่ สามสิบหก อ่ะ อันนี้จีนอาจจะเป็นบวกต่อในภูมิภาคบ้านเราในทางอ้อมได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรันเวย์ก็จะอยู่บริเวณประมาณเอ่อค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นไปถึงบวกนะครับตัวเนี่ยนะครับก็จะขึ้นไปอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ แปดสิบสี่ถึงเก้าสิบสอง นะครับ อันนี้คือหุ้นจีนนะ สมมติเราเลาะตาม เอ็ม เอส ซี ไอ China นะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณประมาณ แปดสิบสี่ แล้วก็บวกหนึ่ง standard deviation เนี่ยอยู่ประมาณ เก้าสิบสอง แต่ผมมองแบบนี้นะ ผมมองว่าเอ่อรันเวย์ของเราเนี่ยเราขออาจจะมองไว้ที่บริเวณประมาณ high เดิมก่อนที่บริเวณประมาณ แปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณใกล้ๆกับบวก ศูนย์จุดสองห้า บวก ศูนย์จุดห้า standard deviation เนี่ย satellite port อาจจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ใครมีพอร์ตอยู่ในฝั่งของตัวจีนนะครับผมเชื่อว่า let profit run นะครับแล้วอาจจะมีอีกสักประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มองไปได้ นี่ก็คือพอร์ตในฝั่งของตัว satellite ของของมุมมองของเรานะครับก็อันนี้ก็คือในฝั่งของตัวประเทศอเมริกากับประเทศจีนสั้นๆนะครับลงมาที่บ้านเรา นะครับสำหรับบ้านเราเนี่ยนะครับแน่นอนรันเวย์เดิมนะครับแต่ผมมองแบบนี้คือในระยะสั้นๆนะครับในฝั่งของตัวภาพรวมของในระยะสั้นก่อนนะครับก็คิดว่ารันเวย์ของกรอบนะครับยังอยู่นะครับนี่ นะครับรันเวย์ของกรอบของตัว Set Index รอบนี้ผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นอกเหนือจากจีนคุณจะเห็นประเทศใหญ่ๆเจรจาต่อเพราะฉะนั้นเนี่ย sentiment ของตลาดหุ้นโลกเนี่ยมันจะเป็นการ re-rate พี อี ขึ้นอยู่ก็คือบริเวณประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุด นะครับซึ่งถามว่าไอ้ช่วงระยะสั้นๆตรงนี้นะครับเราเล่นธีมไหนนะครับก็ต้องมีอยู่สามเรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับ เอาเอาท่าง่ายก่อนนะครับคุณดูหุ้นเซ็ตร้อยนะครับที่ปรับตัวลงมาแรงนะตั้งแต่วันที่สองเมษายนแต่มันก็ไม่ได้บอกว่ามันจะ rebound ทั้งหมดนะ กราฟฝั่งขวามือเนี่ยคือหุ้นที่มันลงมาแรงซึ่งถ้าถามผมรอบนี้คือท่องเที่ยวผมมองว่าผมก็อาจจะเล่นเด้งได้บ้างเพราะลงมาแรงสุด นับจากวันที่สองเมษายนเนี่ยหุ้นท่องเที่ยวเนี่ยลงมาแรงนะครับแต่ผมมองว่าเล่นเด้งได้แต่ผมว่ามันไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้แนะนำแต่ถ้าถามว่าหาหุ้นเซ็ตร้อยที่ลงมาแรงๆแล้วมีโอกาสเล่นเด้งในรอบนี้นะครับสมมุติว่าคุณเอาเป็นแบบ daily view หรือว่า weekly view นะ ต้องยอมรับก่อนว่านิคมกับส่งออกเนี่ยมีโอกาสได้โมเมนตัมก็คือ ไอ ที ซี เอ เอ ไอ ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็อมตะนี่คือโซนแรกนะ สำหรับเซ็ตร้อยที่ลงมาแรงแล้วมีโอกาสในการ rebound แต่ถ้าเรามองไปในระยะกลางล่ะเรามองว่าเฮ้ยแต่ เราก็ยังเจรจาไม่ได้นี่ จีนเจรจาญี่ปุ่นเจรจาอินเดียเจรจาแต่เราเจรจาไม่ได้หน้าหุ้นมันจะอาจจะไม่ได้เป็นแบบเซตแรกเป๊ะมันก็มาเป็นเซตที่สองนั่นก็คือหุ้นที่หนึ่งคือมี อี เอส จี X ซื้อ สองคือ earning ดี นะครับหุ้นที่มี อี เอส จี X ซื้อสองคือ earning ดีนะครับหุ้นพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ผมมองว่ามีโอกาสในการปรับตัวแล้วก็ฟื้นตัวต่อนะครับเช่นอะไรครับเช่น ไทยออยล์ เอส ซี จี พี ปูนใหญ่ อย่างเงี้ย นะครับไทยออยล์ เอส ซี จี พี ปูนใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมองสองมุมนะมุมนึงคือเอาเซ็ตร้อยแล้วดึงกลับก่อนอีกมุมนึงคือเฮ้ยแต่บ้านเราไม่ได้เจรจาได้นี่บ้านเราเล่นแค่ sentiment นะนะครับมันก็ต้องหาหุ้นพวกแบบเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยที่มี อี เอส จี นะครับพวกนี้มันก็จะได้รับรู้สึกว่ามีแรงส่งมากกว่านะครับ ส่วนกรณีที่สามครับผมแบ่งออกเป็นสามกรณีนะส่วนกรณีที่สามสมมุติว่าคุณเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วคุณมองว่าเฮ้ยถ้าธีมนี้เป็นธีมที่ลดความเสี่ยง stagflation ถ้าเฟดเป็นครั้งแรกในรอบผมจะไม่ได้กี่เดือนนะที่ลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะครับ sentiment มันจะเปิดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้าเราเจรจาการค้าได้ด้วย ธีมที่สามเนี่ยมันจะมาเยอะหน่อยก็คืออิเล็กทรอนิกส์อย่างตัว ฮาน่า ส่งออกอย่างตัว ที ยู อาเซียนนะครับแล้วก็ในฝั่งของเดลต้าเราแนะนำมาแล้วเราไม่พูดถึงวันนี้แล้วกันนะก็คือ ฮาน่า ไอ ที ซี เอ เอ ไอ ที ยู อาเซียน และก็กลุ่ม Finance นะครับรวมถึงโรงไฟฟ้ามันจะมายกแผงเลย แต่วันนี้ผมมองว่าหน้าหุ้นเนี่ยคงแบบคือเมื่อวานที่ผมดูเนี่ยมันไม่ได้เลือกกลุ่มครับมันเหมาเข่งแล้วมันเล่นหมด นะครับแต่ว่ารอบนี้ถ้าให้เรามองนะครับผมมองว่าก็จะเป็นในฝั่งของตัวปตท จี ซี ไปต่อ ไอ บี แอล ปูนใหญ่อย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับกับส่งออกนะครับก็จะเป็น ไอ ที ซี เอ ไอ ฮาน่า นิคมก็เป็นอมตะ ดับเบิลยู เอช เอ แบบนี้วันนี้มันจะเล่นยกแผงก่อนแต่อย่างที่ผมบอกไปนั่นก็คือถ้าในระยะกลางแล้วเรายังเจรจาไม่ได้เรายังเจรจาไม่ได้อะ หุ้นส่งออกบ้านเรามันก็จะเล่นไม่สุดแล้วมันก็จะโดนขายอยู่ดีแล้วมันก็จะวกกลับมาอยู่ในฝั่งของตัวที่แบบ sentiment บวกต่างประเทศเฉยๆแต่บ้านเราไม่ได้ประโยชน์นะครับ อ่ะก็จะเป็นพักพวกประมาณนั้น